สวัสดีครับ ผม JinnDHR นะครับ และนี่คือ ADHD Podcast อีกรอบครับผม โดยที่วันนี้เราจะพูดถึงคุณพี่คนหนึ่งครับ ที่มีคุณประโยชน์กับวงการฟิสิกส์แสงมากเลย แล้วก็Let's say ว่านี่แหละก็คือต้นกำเนิดของ Color Space อะไรเงี้ยแล้ว Color Space คืออะไรแล้วเราทำอะไรกับมันนะครับผม โอเค ก็เริ่มเลยแล้วกันเนาะอ๋อแต่ก่อนเริ่มขอขายของก่อนว่า ผมรับสอน private และก็รับสอน in-house production นะครับ รับ training เพราะงั้นสามารถติดต่อมาได้เลยนะครับ ตอนนี้ก็ยังทำอยู่ทุกสัปดาห์เลย เพราะงั้นติดต่อได้เลยหาคิวได้เลยนะครับผม โอเค เข้าเรื่องดีกว่า วันนี้ครับ เราจะมาพูดเรื่องของพี่คนหนึ่งที่มีคุณประโยชน์ต่อประวัติศาสตร์ฟิสิกส์วงการฟิสิกส์วงการแสงและวงการที่เราทำงานอยู่นี่แหละ เพราะว่า post production หรือว่า production ทุกอย่างเนี่ยครับ เราทำงานกับฟิสิกส์ครับ เราอาจจะเคยได้ยินว่า เฮ้ย เราเรียนพวกเนี้ยมันเป็นการเรียนสาย art แต่ที่จริงแล้ว art กับฟิสิกส์ไม่เคยแยกกันเลยครับ เหมือนถ้าใครวาดรูปก็ต้องเรียนชีวะใช่ไหมต้องเรียนเรื่องเกี่ยวกับ bio รูปร่างคน เนี่ยพวกเราเรียน post production หรือว่าเรียน production กันเราก็ต้องเรียนเรื่องฟิสิกส์แสงนั่นเองนะครับ แล้วก็ไอเดียของพี่คนนี้แหละ มันก็จะกลายมาเป็นไอเดียที่เรียกไงดี ถูกใช้ถูก develop แล้วก็กลายเป็น CIE 1931 หรือว่าตัว Color Space ที่เราใช้กันอยู่ในทุกวันนี้นั่นเองนะครับผม โอเคครับ คุณพี่คนนั้นก็คือพี่เจมส์เคิร์กแม็กเวลส์นะครับผม <laughs> ชื่อเหมือนตัวละคร Star Trek เลย กัปตันเจมส์เคิร์กเมื่อไหร่เราจะว่าคุณซูลู อันนี้คือเจมส์เคิร์กแม็กซ์เวลนะครับ พี่เจมส์เคิร์กแม็กซ์เวลเนี่ยครับเป็นคนสกอตครับผม เป็นนักฟิสิกส์ชาวสกอตนะครับ ซึ่งเรียกว่าค้นพบ theory และสูตรการคำนวณฟิสิกส์แสงหรือว่า electromagnetic radiation แล้วก็พวกเรียกไงดี ถ้าพูดเร็วๆก็คือคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้านั่นเอง เพราะว่ามนุษย์เราเห็นคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าเป็นสีครับพูดง่ายๆคือในแสงสีขาวที่เราเห็นเนี่ยมันมีคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าอยู่ ที่จริงแล้วมันมีคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้ารอบตัวเรามากเลย ผมเคยทำเรื่องนี้ไว้แล้ว เดี๋ยวผมแปะ EP ไว้ให้ยาวๆ พูดง่ายๆคือมันจะมีจุดหนึ่งที่เราสามารถมองเห็นได้ และมันก็คือ visible spectrum นั่นเอง ทีนี้พอ visible spectrum วิ่งเข้ามาในวัตถุอะไรสักอย่างใช่ไหมครับ สมมติวิ่งเข้าไปที่แอปเปิลสีแดงอะไรเงี้ย มันก็จะดูดซับคลื่นทุกอย่างเลย ยกเว้นคลื่นสีของตัวมันเองก็คือสีแดงแล้วมันก็จะสะท้อนกลับมานั่นเองนะครับ และทีเนี้ยมันก็จะมีเรื่องตามนุษย์เรื่องอะไรใช่ไหมทีเนี้ยเจมส์เคิร์กแม็กซ์เวลล์เนี่ยครับก็เลยเอา theory ตรงนั้นเนี่ยมาสร้างสิ่งที่เรียกว่า Maxwell Triangle ขึ้นมานะครับผมในปี 1861 ทีเนี้ยไอตัว Maxwell Triangle เนี่ยถ้าใครนึกไม่ออกครับ มันก็คือสามเหลี่ยม RGB นั่นเองครับ เป็นแท่งสามเหลี่ยมเป็นรูปทรง สามเหลี่ยมเลขาคณิตสามเหลี่ยม แล้วก็มี R มี G มี B ทีเนี้ยทำไมต้องเป็น RGB ถ้าสมมุติใครเคยฟัง EP เทปยาวผมเนี่ยพอดแคสต์เทปยาวน่าจะ get กันแล้ว มันเป็นช่วงคลื่นความถี่สั้นกลางและยาวพอดีครับ ที่จริงแล้วมันมีตรงอื่นด้วยนะ มันอาจจะมีสีม่วงสีอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าเราเอา3สีเนี่ยมาประกอบกันแล้วใช้ในโลกมนุษย์เนี่ยง่ายสุดแล้ว เพราะงั้นไอการที่เรามี3สีหรือ RGB เนี่ยมันสามารถทำให้เรามีได้ทุกสีแล้ว มันก็เลยเกิดเป็น theory ที่เรียกว่า Maxwell Triangle ขึ้นมานั่นเองนะครับ หรือก็คือ Additive Color Method นั่นเองที่เคยคุยกันว่า Additive Color Method คือสีของแสง เห็นไหมว่าพอเวลาเราเอาค่ามารวมกันมันจะกลายเป็นสีขาว มันก็เหมือนโลโก้ทีวีช่องอะไรนะน่าจะถ้าเมืองไทยช่อง7ช่อง7ที่มันจะเป็น RGB วงกลม3อันซ้อนทับกันแล้วตรงกลางเป็นสีขาวใช่ไหมครับ นั่นคือสัญลักษณ์ของ additive นั่นเอง ส่วน subtractive ซึ่งเป็นข้อตรงข้าม subtract ก็คือการลบ เพราะงั้นเวลาที่สีมันผสมกันมันจะมืดลงกันนั่นก็คือสี pigment หรือว่าสีวาดรูป หรือว่าสีสิ่งปริ้นสิ่งพิมพ์นั่นเองนะครับผม ขอเสริมนิดเลยว่าสิ่งที่ทำให้เขาดังเนี่ยครับคือการที่เขาค้นพบทฤษฎีตัวฟิสิกส์แสงที่เราบอกกันใช่ไหมครับ และเขาก็ยังเป็นคนแรกที่ถ่ายภาพสีภาพแรกด้วยครับ โดยการที่เอาหลักการ additive นี่แหละ หลักการ RGB นี่แหละว่าเอามาฉายสไลด์ขาวดำ3ตัวที่ฉายผ่านคนละสีกัน 3 สีเข้าไปหากันปุ๊บรวมกันแล้วก็จะกลายเป็นสีนั่นเองนะครับ ซึ่งภาพแรกก็คือภาพที่ let's say ว่ามันเป็นริบบอนแล้วกันนะครับ ก็คือเป็นเขาเรียกอะไรคอซองเหรอริบบอนเป็นริบบิ้นอะนึกออกใช่ไหมมันคือริบบอนอะมันเรียกว่า tartan ribbon นะครับ ซึ่งนั่นแหละครับก็คือภาพสีภาพแรกครับ แล้วก็เป็นการตอกย้ำและเป็นการพิสูจน์ด้วยว่าทฤษฎีฟิสิกส์ที่เขาคิดขึ้นมาเนี่ยที่เขาค้นพบขึ้นมาเนี่ยถูกต้องนั่นเองนะครับผม ทีเนี้ยไอ้ theory ของเจมส์เคิร์กแม็กเวลล์เนี่ยครับก็เลยเป็น theory หลักที่ถูกใช้ แล้วก็เอามา develop ใช้เยอะมากนะครับ จนก็ถึงปีประมาณ 1931 เนี่ยครับก็จะมีที่ที่หนึ่งตั้งสามเหลี่ยมรูปร่างหนึ่งขึ้นมา ซึ่งมันจะกลายเป็นในตัวที่เราชอบเรียก color space นี่แหละครับ ที่จริงเขาคือ CIE 1931 นั่นเองนะครับ หรือว่ามาจากคำว่า Commission Internationale de l'Éclairage ถ้าผมออกเสียงไม่ถูกต้องขอโทษด้วยน่าจะเป็นภาษาฝรั่งเศสครับ แต่ว่าถ้าแปลเป็นภาษาอังกฤษก็คือ International Commission of Illumination นั่นเองสมาคมการส่องแสงนะครับผม ก็คือ CIE นั่นเอง แล้วเขาก็ทำ CIE XYZ หรือว่าอเมริกันเขาเรียก XYZ มั้งผมเรียก XYZ ตามอังกฤษ 1931 นั่นเองนะครับ และไอ้ตัวนี้แหละก็จะเป็นตัวที่เรียกไงดี เป็นมาตรฐานที่ทุกคนเอาไว้เทียบอะเนาะ ที่จริงแล้วมันจะมี CIE ตัวอื่นด้วยเหมือนกัน CIE ของปีอื่นด้วย ทุกคนอาจจะเคยเห็นที่มันจะหน้าตาแบนๆหน่อยเวลาที่เราปรับ color ในหน้าจอ Mac อะไรเงี้ย แต่จริงแล้วตัว 1931 ก็จะเป็นตัวที่ใช้บ่อยสุดครับในวงการกล้องพวกเรานี่เอง และทีเนี้ย พอเราได้ CIE 1931 แล้วใช่ไหมครับ มันเอาไว้ใช้ทำอะไรล่ะ มันเอาไว้บอกขอบเขตความกว้างความอิ่มสีครับ ของ color space หรือว่าสิ่งที่เนี่ยแหละที่เราเรียก color space กันนี่แหละ สิ่งที่กล้องสามารถเก็บได้หรือจอสามารถฉายได้ครับ อย่างเช่นกล้องเก็บได้ก็คือ S gamut dot cine หรือ S gamut 3อ่ะแต่สองอันนี้มันก็จะต่างกันนิดนึงอย่างนี้เห็นไหมมัน RGB มันไม่ได้เริ่มที่เดียวกันนั่นเองนะครับผม ก็จะใช้ dot cine ก็จะถ้าผมจะไม่ผิดผิวจะออกแดงนิดนึง ก็ลองไปเลือกดูนะครับ หรือว่าอย่างเช่น Alexa Wide Gamut อ่ะ Fuji Rec 200 Rec 200ของ SLG ก็มี หรือว่าCanon Nikon Pana ก็แล้วแต่ยี่ห้อ Blackmagic อะไรเงี้ยครับ Red Wide Gamut อะไรเงี้ยไอเนี้ยพวก gamut เนี่ยแหละ gamut แปลว่า color space ใช้คำเดียวกัน ไอพวกนี้แหละก็จะเป็นตัว in ใช่ไหมตัว out ก็จะเป็น Rec 709 DCI P3 อะไรพวกนี้ที่เราเคยได้ยินนั่นเองนะครับผม นั่นแหละครับ เพราะงั้นหมายความว่า theory ทั้งหมดเนี่ยมัน based on มาจากสิ่งที่ James Clerk Maxwell ทำนั่นเองนะครับ แล้วก็เลยเอาเรื่องของพี่ James Clerk Maxwell นี่แหละมาเล่าให้ฟัง ก่อนที่เดี๋ยวเราจะมีการใช้ color space transform ทำนู่นทำนี่เรื่อยๆเนาะซึ่ง color space transform เนี่ยอย่าง davinci เนี่ยก็มีอยู่ตรงนี้เลย ผมไม่มั่นใจว่าตอนนี้ Premiere ทำได้หรือยังนะ Premiere น่าจะใส่ได้แต่ LUT ใช่ไหมนี่น่าจะเป็นอีกเหตุผลหนึ่งเหมือนกันที่คนอาจจะย้ายจาก Premiere มาใช้ DaVinci นะครับ มันจัดการเรื่อง color space transform ได้ไม่ว่าจะเป็น project color management หรือว่าlet's say depend on node ก็คือ1 node เป็น color space transform เลย CST นั่นเองนะครับ นั่นก็น่าจะเป็นเรื่องของพี่เจมส์เคิร์กแม็กเวลที่อยากเล่าวันนี้ครับ แล้วก็ถ้าใครมีคำถามอะไรก็สามารถกดเขาเรียกอะไรนะคอมเมนต์ที่คลิปได้เนาะใช่ไหมคอมเมนต์ที่คลิป แล้วก็กดไลค์กด subscribe สำคัญสุดคือ อย่าลืมกด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมเลยนะครับ แล้วก็ฝากกดแชร์ด้วยนะครับ เราจะได้แบบทำวิดีโอเยอะขึ้นเยอะขึ้นไปด้วยกันนะครับผมวิดีโอสวยด้วยกันโอเคครับ งั้นเดี๋ยวเจอกันแล้วก็อย่าลืมผมสอน private แล้วก็รับ in-house training ด้วยนะครับ สามารถติดต่อเข้ามาในเพจหรือว่าใน IG ส่วนตัวได้เลย เดี๋ยวเราเจอกันในเร็วๆนี้นะครับผม สวัสดีครับ บ๊ายบาย